สวัสดีครับหลงกระพงวันนี้ผมก็พามาบออสแอนเพื่อนนะครับวันนี้ก็เป็นงานเก็บนะครับค่าคันสามร้อยบาทนะครับวันพุธก็ลองไปดูในเพจ Facebook ของบออสแอนเพื่อนนะครับว่าเขาลงโปรแกรมอะไรบ้างนะครับยังไงก็มาติดตามชมผลงานวันนี้ดูอ่ะ หัวใหญ่ ตีกินเลยอ่ะ ฟิวเก็บตกอ่ะ โดนกันนะกัดอยู่นะผมยังไม่มีอะไรสักสัมผัส ได้กันแล้วนะจ๊ะ สามตัว ใช้ปลายางใหญ่ไม่กัดนะครับ ยังไม่มีอะไรสะกิด ยังไม่สะกิดเลยนะ น้ำเช้า เนี่ยมาวันนี้ก็เป็นงานเก็บซะส่วนใหญ่นะครับ ไม่น่าจะกัดเท่าไหร่ ก็ลองกรอปลาเช้าดูก่อน ไม่กิน เปลี่ยนเป็นตัวเล็กดู ยังไม่กัดนะครับ เฮ้ยโดนอยู่คนเดียวเลยอ่ะ ฮะ เขากัดอยู่คนเดียวเลยอ่ะ สามตัวแล้วนั่นน่ะ
เอ็งนี่มันขั้นเทพนี่หว่า
นั่น อยู่ฝั่งนี้เฮ้ย ไงนะมดโดนยัง ได้แล้วใช่ไหม ยังไม่โดนเลยอ่ะ
รู้นะครับ ได้ใช่ไหม โอ้โห
ไปเล่น
วันนี้เหมือนน้ำน้ำเช้าไม่ถนัดอ่ะ แอบยิ้มในใจ เอายิ้มดิครับปลาหลุดอ่ะใครต้องมายิ้ม โอ้โห ต้องดูเป็นลมเสียผมยังเลยวะ
ลมเสียลมเสีย ลมเสียหรอก
หมดแม่ง ลงไปแม่งกระชากตึ้ง
มันกินเลยดิฮะ
ของคนอื่นเขาอยู่เอาอยู่เอา
เราเกาะไม่กัดไม่ติด
กัดไม่อยู่
นี่ก็ไม่เห็นจะโดนสักตัวเลยเนี่ย ตึงหนึ่งเดียว อยากโดนสักตึงหนึ่งเนี่ย ตึงหน่อยเร็ว อืม สองตัวละกัดทั่วเดียว แต่ไม่กัดเราอ่ะ
กัดทุกคน
ยกเว้นเรา
ฝั่งนี้ขึ้นตัวสองตัวเอง ตัวเดียวขึ้นตัวเดียว
เฮ้ยมันกัดยังไงน้องแมนโดนยัง ไม่มีอะไรสะกิดเลยเหมือนกันเนี่ย
แมนโดนไปแล้วแต่ไม่อยู่
ไม่เห็นมีอะไรสะกิดเราเลย มันสะกิดยังไงปลา กัดในสิจ้า
ไอ้เหี้ยไม่อยู่อีกแล้วดูดิ
กัดเหรอ
กัดกระเด้งขนาดนั้นนะดู
หืม กัดสีอะไรเขียวดำ
เฮ้ย
โอ้ยแล้วถ่ายเอาแล้วเว้ย
อะไรเนี่ยมาถึงมาแย่งปลาเราเลยอ่ะ
โอ้โห โอ้ดีเขากอเก่งไง
เอาได้หลานแล้วผมซื้อไปกินแล้ว
เดี๋ยวนี้มีมีเหยื่อมาจับด้วยนะ
กัดเบ้าจัง
เมื่อวานลืมกินหมดแล้ว
ตีลงไปไม่ใส่เลยอ่ะ
เดินแล้วเฮีย
ตัวแรกครับตัวแรกมาแล้วโอเค หลังนะครับ นะตัวแรก ประมาณสิบนาทีสิบสองนาทีถึงได้ตัวหนึ่ง โอเคโอเคนะ กัดปลายาง น้อย เก็บกัดกันแล้วนะ สีเขียว สีเขียวไม่สนใจ
ที่หลังมาช้าอย่าไปตายดีกว่าไหม
ก็กินเยอะอะเนี่ย ก็กันยังไงวะ
แรงดีเหมือนกันนะเนี่ย อึ๊บเข้ามาสิจ๊ะ โอเค มาละ เอาละ จากกันแล้ว
มดเพิ่งจะได้ตัวเดียวเอง
ตามต่อครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาอากาศเริ่มเปลี่ยนนะครับก็คืออาจจะมีเย็นๆนะครับลมพัดเย็นๆตอนเช้านะครับ ก็ สายๆมานี่ก็ร้อนมากเลยนะครับ แดดเปรี้ยงเลย อาจจะเป็นปลาช่วงที่มันคาบเกี่ยวคือแต่ถามว่ามันกัดนะครับกัดยังไงก็กัด อย่างว่าครับอากาศก็มีผลนะไม่ใช่ไม่มีผล แต่กัดคืออาจจะช้าหน่อย แต่มีกัดแน่นอน ก็จะใกล้ใกล้เข้าหน้าหนาวแล้วนะครับ ก็มีอากาศเย็นๆ อากาศก็เริ่มเย็นๆหน่อยๆ
ของมดหรือเปล่า
คือแบบไหนอะ
ไม่รู้ว่ามันหัก หักที่ไป
มาแต่เช้ามาเก้าโมง แต่ยังไม่โดนเลย
ก็บอกมันขึ้นตั้งแต่ตัวก็
ไม่ได้กัน
ผมสั่งเองเห็นเขาเดินจดเนาะ
เก้าโมงไปแล้วมันก็เงียบเลย
ผมต้องสั่งน้องเขานี่นะ เขาเดินจดอยู่
พยายาม
บอก กินเออกินประมาณสิบเอ็ดโมงครึ่ง ตรงนี้แล้วผมเห็นแล้วเรียบร้อย หมด หมดแล้ว
หมดตัวแล้วน้ำเช้ากินหมดตัว
หมดยังไม่หมดหรอก หลุดก็มี
<laughs> น้ำเช้ากัดกันหมดตัวไปแล้ว
โอเคอย่างนั้น ตั้งความหวังไว้ที่ปลานิลดีกว่า
กดค้างหมดยังอะเป้ กดค้าง
ต้องดูในโพสต์ตรงนั้น
อืม ก็ยังมีตัวอยู่แหละ เงียบไปไหนหมด
ท้ายขึ้นเรื่อยๆ
กินกระดี่ สองตัว
อ๋อของน้าเขา
นู่นฝั่งนู้นนะร่มแดง ยกกระดี่กัด เป็นไร ขึ้นสวรรค์ไปแล้ว
ตั้งแต่น้ำเหลือนี่ยังไม่ได้เก็บเลย
ขึ้นสวรรค์ไปแล้วไม่ถ้าผูกอย่างนั้นยังไงก็ตาย อืม
ครับ เออเดี๋ยวปลานิลสามตัวพี่ฝากตาม ลุยสวน อยู่ไหนแล้วครับ อยู่ตรงหน้านะ อ๋อ แล้วก็ เดี๋ยวผมเดินไปครับเดี๋ยวผมเดินไป พริกแกงใบยี่หร่า เดี๋ยวผมเดินไปครับ
ค่อยเห็นเข้าบ่อเลย
สั่งข้าวไหมครับ
ไม่ครับ ใจร้อนเนี่ยฮะจะกินข้าวก็ใจ <laughs>
ราดข้าวราด
กัดแล้วนะ ตัวเล็กนะแต่ ชอบกระโดดจังเลย ชอบกระโดดจัง โอเคเรียบร้อยครับหนึ่งตัว จากกันแล้วนะ ปลาสวย ปลาสวยนะเนี่ย ไม่มีรอยเลยเลยกิ๊บ แต่มันไม่กินเหยื่อเองนะครับได้จากกัน เพิ่มมาอีกหนึ่งตัวนะค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆครับ ก็ค่อยๆหาไปเรื่อยๆครับ จากกัน อีกหนึ่งตัวนะครับที่เพื่อน เดี๋ยวตามต่อครับจากการันเพิ่มมาเป็นอีกหนึ่งนะ โอเคไล่ต่อไปเรื่อยๆครับ ค่าคันสามร้อยบาทตอนนี้ก็น่าจะรอดแล้วนะครับสามตัว ก็หาต่อครับนะ หลังจากนี้ก็ ยังมีเวลาเยอะครับ น่าจะได้สักตัวสองตัวก็น่าจะ ไม่แน่ใจนะปลามันหายาก ค่อยๆหาไปเรื่อยๆครับ กระพงวันนี้ผมก็พามาปลาซิมที่บ่อออสแอนเพื่อนนะครับ ปลาหนึ่งร้อยกิโลนะครับก็เก้าสิบสี่ตัวนะครับ จัดวันพุธนะครับก็ลองดูทางเพจออสแอนเพื่อนดูนะครับว่าเขาลงปลาวันไหนแล้วตกวันไหนบ้างนะครับผมก็วันนี้ว่างสะดวกก็มาวันพุธนะครับยังไงเดี๋ยวมาติดตามชมผลงานวันนี้ดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ เริ่มแล้วนะครับ ยังเงียบอยู่เลยนะ
อย่ารีบอย่ารีบ อย่างน้อยขอสักตวงทำผัดพริก
ทำปลาใช่ไหม
เออผัดพริกสด
ใหญ่ๆไม่กัดละ ใหญ่ๆไม่กัดแน่นอนเลยปลาใหญ่ ใหญ่ๆไม่กิน ยังไม่ขึ้นเลยนะ
มันยังไม่ตื่น
โอ้
ไหนมาติ๊กเล่นอะไรอ่ะ
นู่นไงหัวบอ
มาติ๊กเล่นอะไรอ่ะ เอาได้เย็บผ้ามาตกเหรอป่ะฮะ
หัวบอโดนแล้วหนึ่งตัว ต้องเปลี่ยนเป็นเหยื่อเล็ก
เตรียมกล่อง เอาออกมาตัวเดียว
ยังไม่โดนอะไรนะ ยังเงียบอยู่ เปลี่ยนเป็นเหยื่อเล็กแล้ว ไม่เอา ใหญ่ๆไม่กัด แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ตัวเล็กดู เอาเล็กลงกว่านั้นอีก ไม่โดนอะไรเลยครับ หัวเล็กลงหน่อยละ
ติ๊ก เดี๋ยวไม่มีปลากินกลางวันนะบอกให้ เออ
กิฟ กิฟคลิปอยู่
มันต้องน่าจะมีตึกตึกตักตักนะ
ไม่มีเลย ขอช้าๆแล้วก็ยังไม่เจอนะครับ ไม่มีอะไรสัมผัสเลย ตึงหนึ่ง มาแล้วนะครับตัวแรก โอ้โหแรง แรงดีอยู่เหมือนกันนะครับปลา โอเคมาแล้วครับ เรียบร้อยตัวแรกมาแล้วครับกระแลน ได้จากกระแลนนะ นี่ครับ กระแลนเดี๋ยวตามต่อครับ ตัวแรกของวันนี้นะกี่โมงเอ่ย เก้าโมงสิบเจ็ดนาทีโอ้โหชั่วโมงได้ตัวแรกได้เป็นหนึ่งตัวแล้วนะเก้าโมง สิบสี่นาที กินเหยื่อเคาะเหยื่อช้านะเดี๋ยวลองดูอีกทีนะ ไม่แน่ใจ ผมก็ใช้หัว หนึ่งจุดห้า กรัมนะหัว หนึ่งจุดห้า กรัมสีดำ เคาะช้าๆเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าตัวอื่นมันจะกินหรือเปล่านี่ไม่รู้นะลองดูก่อน เมื่อกี้กินเคาะ ตึ้งมาเลยนะครับ คือจะยกลอยขึ้นมานิดหนึ่งนะผม หยุดแล้วมันก็ถึงจะตบ จะช้าหน่อย ลองแหละเร็วดูบ้างช้าดูบ้างครับไล่ดูก่อน ได้จากการแลนเคาะนะครับช้าๆสเต็ป ผมเลยนะ ช้าๆจูงยกมาบ้างนิดหนึ่งนะบางที ปลากัดเฉยเลยอะครับ
สมัยวัยรุ่นจะเก่ง เอ๊ะปลาลามกหน่อยตัวนี้
กัดแรงมากเลยนะตรงนี้
ว้าไปเลย
คว้าไปเลยพี่
<laughs> เอานะเรายังไม่ได้อัดกับเขาเลยนะ อ๋อโอเคโอเค โอเค อุ้ยมุมปาก ไหวไหม
ได้ครับพี่
ไม่หลุดหรอกเต็มข้อ
เต็มข้ออุ้ยจวงแล้ว คุยเรื่องนี้ไม่ได้เลยปลาเก่าวะเนี่ย
ครับ
ตบข้างล่างพี่นี่
อยู่ใต้คาง
ตัวใต้ขาผมมันตบละ มันกระชากไปเลยแล้วหยุดมันดึงไปเลยโฉบ ได้นี่เลือกอะไรอีกตัวหนึ่ง ก็วันนี้ถือว่า ปลากัดค่อนข้างยากครับน้ำเช้าผมก็ไม่โดนนะครับ ปลากรอไม่โดนเช่นเคย ช่วงนี้อากาศอาจจะเปลี่ยนก็ได้ปลาจะกัดยากก็ได้นะครับ ก็ไม่เป็นไรได้จากการแลนสองตัวมีกัดไปสามทีแค่นั้นเองวันนี้ ถือว่าเป็นงานยากเลยนะครับแต่ก็ยังรอดไปนิดหน่อย ก็พอได้อยู่นะครับเดี๋ยวคราวหน้า ก็หวังว่าน่าจะกัดดีครับถ้ามีโอกาสมาแก้มือนะครับ ครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับคลิปนี้น้าหลานก็สวัสดีนะครับ สามโลสองสามตัวสามโลหนึ่ง